สวัสดีสวีเดนนะคะ วันนี้ก่อนไปทำงานนะคะ เราเห็นดอกไม้สวยๆ เราก็จะมาให้ชมนะคะ อันนี้เขาดอกเขาเรียกว่าดอกซี่เรีย อ่ะอ่านถูกบ่บ่ล่ะ สวยวะพี่น้อง ดอกซี่เหลีย ซื้อ สวยสวยหอมน้ำเด้อพี่น้อง แสมาดมมึงกันล่ะ ดมมึงเนาะ เนี่ยเนี่ย สวยสวยดมมึง หอมหอมหอมคือดอกพะยอมนี่ล่ะ <laughs> คือดอกพะยอมบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยสวย ใบไม่ค่อยมีมีแต่ดอกเต็มต้นเลย เนี่ยธรรมชาติป่ะพี่น้อง สวยสวยสวยจริงๆอากาศดี ไปต่อจ้ะเดี๋ยวจะโค้งลงทางพุ่น แล้วค่อยสิไปขึ้นรถเมล์เนาะจ้ะเนาะ หอดเวลารถเมล์มาพอดีแหละ บางทีละอันนี้ก็เป็นปุ่มเป็นโงน สวยสวย ดอกไม้สวยๆนะคะ ยามฮ้อนก็สิมีวัยรุ่นเอาอันนั้น โมเพดมาขับ เนี่ยสวยไหมอ่ะ สวยมากๆเลย เนี่ย สวยจริงๆเลย คนจ้ามองมองล่อรถเมล์คน ขามฟังไปคนละ มองล่อรถเมล์นะจ๊ะเนาะ เราก็จะตีโค้งไปตรงนี้นะจ๊ะ บริเวณรอบๆแต่ว่าซ่อนดอกไม้นี่แหละ สวยอ่ะ อันนี้คือดอกปากกากองบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เหมือนดอกปากกากองเลย สวยงามมากๆเลย ดอกปากกากองบ้านเรา เมืองที่ละพี่น้อง ว่าอ่อนซ่อนแต่ ขาวสะพรั่งเลยนะจ๊ะ ขนาดไม่ค่อยมีฝนด้วยนี่ นี่ อันนั้นก็จะเฮ็ดหยังดอกมะลึงเกิงกัง เสียสมาธิในการถ่าย ถ่ายวิดีโอ <laughs> นี่พี่น้อง งามบ่ สวยงามมากๆเลย โอ้ย เป็นแถวแถว ดูใกล้ๆดูชัดๆนะจ๊ะ นี่